มาต่อกันขั้นตอนถัดไปและเป็นขั้นตอนที่จำเป็นในตอนกลางวันนะคะ กันแดดค่ะ แนะนำให้ใช้กันแดด Physical Sunscreen นะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเอาเป็นว่าตัวนี้มันกันน้ำด้วย เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะใช้ตัวอื่นก็แล้วแต่ละกันนะคะ แต่ถ้าใช้กันแดดแล้วมีปัญหาว่าหน้าแสบหน้าร้อนหน้าแบบ แดง burn อะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย ลองสลับไปใช้พวก physical ล้วนแทนนะคะสำหรับวันนี้ที่ฉันเลือกมาเป็น Anessa แล้วก็ใช้ Anessa มาตลอดอยู่แล้วนะคะ คือเราใช้มาหลายปีแล้ว 3-4 ปีแล้วนะคะ ไม่ทาคอก็ทาหน้าก็แล้วแต่ไปนะคะ ปริมาณที่ใช้นะคะ เท่านี้ บีบเขย่าก่อนนะ เมื่อกี้เขย่าแล้ว 2 เส้น แค่นี้นะคะ 2 เส้นเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องเยอะไปกว่านี้นะคะ แค่นี้พอ ไม่ต้องแบบว่าเยอะเวอร์ๆนะคะ คุณจะบีบลงตรงหน้าคุณตรงๆก็ได้ไม่ติดนะคะ จริงๆ อันนี้คุณควรจะรอให้ตัว Cicalfate เนี่ยมันเซ็ตกว่านี้นิดนึงนะคะ แต่ anyway ดิฉันจะไปตากผ้าแหละ ก็ลงเลยแล้วกัน เหมือนเดิมค่ะ ด้วยการ tap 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 แบบนี้นะคะ เราจะไม่ลูบแบบลูดเลยไม่เอานะ แบบนวดอย่างเงี้ยไม่เอานะคะ มันจะรบกวนปราการผิวเกินไป ลงทับตาได้เลยค่ะ ตัวนี้เข้าตาแล้วไม่แสบตานะคะ ดิฉันเอาไป test แบบออกกำลังกาย weight training นู่นนี่นั่นมาหมดละ เยอะพอสมควรนะคะ ไม่มีปัญหาใดๆกับกันแดดตัวนี้ มีอย่างเดียวก็คือเวลาทาระวังแล้วกันตรงนิ้วว่ามันเปียกแล้วมันจะแบบเปียกเข้าลูกตาไปอะตาพร่าเลยนะบอกก่อน เคยแบบแพ้อย่างนี้เข้าไปนะคะ มันก็โอเค เป็นความโง่ของการทาของเราเอง หาวิธีทาก็คือใช้แบบนี้นะคะ แตะเบาๆเท่านั้น เอาไม่ทั่วก็ช่างมันแล้วกันนะคะ ก็ประมาณนี้เห็นว่าคุณจะยังเห็นว่าพวก Cicalfate อะไรเงี้ยมันจะยังมีแบบ cover เล็กๆอยู่เป็นสีขาวอยู่นะคะ ก็คือปกติก็ถูกต้องแล้วนะคะ ทีนี้เหลือตรงช่วงหน้าผากคือเป็นคนหน้าใหญ่ขอเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ เพิ่มได้เติมระหว่างวันได้ แต่ก่อนเติมให้ซับก่อนนะคะ ซับแบบใช้ทิชชู่อะทิชชู่ที่เป็นกระดาษซับหน้านะ ไม่เอาทิชชู่เช็ดตูดนะคะ แต่ถ้าไม่มีจริงก็ทิชชู่เช็ดตูดก็ได้เหมือนกันนั่นแหละ ก็เอามาซับความมันออกก่อนแล้วก็จะเติมก็ได้ค่ะ สเปรย์น้ำแร่สักทีนึงก่อนเติมก็ได้นะคะ รอให้น้ำแร่ซึมแล้วก็ค่อยเติม เป็นแบบนี้นะคะ แค่นี้ ก็ทั่วแหละ แล้วก็ cover ทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ ไม่มีตรงไหนหายไป เป็นประมาณนี้ค่ะ วิธีลดการลงกันแดด เราไม่นวดนะ เพราะว่าถ้านวดแล้วมันจะกระจายตัวไม่ดี แล้วก็มันจะทำให้รบกวนปราการผิวด้วยนะคะ อันนี้คือวิธีที่แบบ best practice นะคะสำหรับการลงกันแดดที่ถูกต้อง ที่ญี่ปุ่นเขามีทำวิจัยมาแล้วด้วยนะคะ ก็ลงประมาณนี้ค่ะ ส่วนในการเลือกกันแดดนะคะ ก็เลือกกันแดดที่สำหรับเด็กเนี่ยมันจะ safe ที่สุดแหละ อย่าไปเลือกกันแดดที่มันมีกิมมิกเยอะๆ เช่นช่วยเรื่องกระจ่างใส ลดริ้วรอย ลดสิว หน้าไม่มันคุมมันสุด ไม่ต้องค่ะ หรือถ้าคิดไม่ออกก็อเนซ่าตัวนี้ไปเลยค่ะ ก็ก๊อปปี้กันไว้เลยนะคะ เพราะว่าที่ฉันใช้แล้วที่ฉันลองตัวเนี้ยมาแล้วนะคะ แล้วโอเคมากแค่2นิ้วตรงเนี้ย ที่ทำให้ดูแบบเมื่อกี้พอนะคะ ไม่ต้องเยอะแบบ2ช้อนตวงอะไร ไม่ต้องนะคะ บางทีมันเยอะไปผิวมันจะอบแล้วหน้ามันจะร้อน ผิวมันจะร้อนขึ้นมานะคะ มันจะเป็นผลแย่มากกว่าผลดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็เท่านี้พอค่ะสำหรับใครที่จะลงรองพื้นนะคะ ก็จะแนะนำให้คุณรอให้ตัวกันแดดอ่ะเขาเซตตัวก่อนนะคะ สัก 20 นาที แล้วก็ค่อยไปลงต่อนะคะ คือถ้า fully set ถ้าเป็นแบบน้ำนมอ่ะ คือมันประมาณ 20 นาทีนะคะ ก่อนที่แบบจะออกแดดได้ประมาณนั้นแหละ แต่ถ้าเกิดว่าคุณรอไม่ไหวก็อาจจะคราบ ก็อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็อาจจะคราบก็ต้องรับไปนะคะ ส่วนตัวรองพื้นนะคะ ที่ฉันแนะนำในกรณีที่คุณผิวกำลังแบบไม่โอเคอยู่ฉันจะแนะนำเป็นแค่ตัวนี้ตัวเดียวค่ะ เพราะว่าเป็นตัวเดียวที่ฉันใช้แล้วรู้สึกว่าผิวมันไม่วูบวาบ แล้วก็พอล้างหน้าออกมาผิวมันไม่แบบไม่ดูระคายเคืองมากขึ้นอ่ะ อันนี้คือ Saie Slip Tint นะคะ ที่ฉันใช้เบอร์2ซึ่งตอนนี้ได้เปลี่ยนหลอดแล้ว ดิฉันขึ้นหลอดใหม่ไปแล้วนะคะ เป็นเบอร์1แทน คุณก็ไปเลือกสีเอาเองละกัน ข้อเสียตัวนี้ก็คือสีมันจะแบบ แย่มากอะ่ะ เดี๋ยวบีบให้ดูก็ได้นะคะ แต่คือตัวเนี้ยมันจะแบบช่วยในเรื่องของการปลอบประโลมผิวด้วย แล้วก็ไม่มันจะไม่มีน้ำหอมนะคะ แต่ว่าสีก็คือที่บอกว่า drop แล้วก็แบบเบอร์2ติดส้ม เบอร์1ติดชมพู เบอร์3ติดเหลือง แต่ว่าเข้มนะคะสำหรับดิฉันก็คือไม่มีอันไหนพอดีสักอันนะคะเดี๋ยวฉันก็ใช้ไปนะคะ คือผิวมันก็ดูโอเคอะไม่ได้แย่ แล้วก็ระหว่างวันหน้ามันเพิ่มขึ้นบ้าง เพราะว่าตัวนี้เขามี argan oil ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าก็ไม่ต้องลงเยอะ จะลดในช่วงของพวก รองพื้นเท่าไหน อย่างรองพื้นที่ฉันกดมาเมื่อกี้ใช่ปะดิฉันก็จะลดปริมาณของตอนจังหวะลงครีมไปอีกสักครึ่งหนึ่งนะคะ เพื่อให้ความชุ่มชื้นจากตัวเนี้ยมันมาแบบช่วยด้วยนะคะ ก็เป็นประมาณนี้ค่ะ วิธีลงก็คือใช้ฟองน้ำค่ะ อย่างถ้าให้แนะนำสำหรับคนขี้เกียจก็ฟองน้ำมูจินะคะ ก็ใช้แล้วก็ทิ้งไปเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องล้างนะคะ ก็ไม่ค่อยดีกับโลกร้อนแต่ว่า anyway นะคะ ก็ละไว้ฐานที่เข้าใจ ก็ใช้ฟองน้ำมูจิแล้วก็เบาๆเบาๆค่ะ แค่นั้นพอ ส่วนแป้งก็ไม่เอาที่คุมมัน ถ้าเป็นไปได้ก็คือไม่ต้องเซต แต่ถ้าเป็นไปไม่ได้ก็คือเซตก็ได้ แต่ว่าในบริเวณที่แบบมีการระคายเคืองอยู่อ่ะ ไม่ต้องเซตนะคะ เซตแค่แบบช่วงใต้ตา บริเวณอื่นที่ไม่ได้มีแบบผด อย่างเช่นกลางหน้าผากตรงเนี้ยของดิฉันอ่ะเป็นจุดอ่อนที่สุดก็จะไม่เซตนะคะ หน้ามันหน่อย แต่ถามว่าผิวมันระคายเคืองน้อยลงไหม น้อยลงเยอะค่ะ เพราะฉะนั้นคุณก็แลกนิดนึงนะ ว่าจะไม่แต่งหน้าเลยไหม หรือว่าจะยังไงดีนะคะ ก็ต้องเลือกเอานะคะ trade off